อเลสเตอร์
ล็อก โอเคทำได้เท่านี้นะ สตัน สวยเพื่อน
An enemy has been defeated.
ล็อกเพื่อน อยาอยา นี่ไง ล็อกเพื่อน สวย ล็อกคีล่าว่ะสวย
You have defeated
ล็อกแล้วล็อกแล้ว สวยเพื่อน
Enemy has
มาครับเกมนี้ Aleister ใน rank Overlord ยี่สิบเจ็ดดาวนะทุกคน มาครับเกมนี้บอกเลยว่าตึงแน่นอนนะเจอ Aleister ปะทะมวย <laughs> อันนี้เขารับตัวกันมาแบบว่า full damage จัดเลยนะทุกคน มันจะเป็นที่มวยคีล่า โอเมนเอลสุ แต่ละตัวนี้บอกเลยว่า damage เขาน่าจะเยอะกว่าเรานะเรียบร้อยดี
ขอให้ โชคอยู่ข้า ข้า
นะเพื่อน มาเกมนี้ผมจะขึ้นเป็น full damage นะ
จงเป็นส่วนหนึ่งกับความว่างเปล่าซะ
โอเค
An enemy has been
เฮ้ยเอาจัดว่ะ
โหดเกิน
defeated.
โมเลน solo queue <laughs> เอาจัด เฮ้ย
ข้าเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น
ไปแล้วจู โอเค stun ให้เพื่อนสวยจัด เราไม่มีใครมาไง
An ally has been defeated.
โอเคตัวเลนมานะ โอเคโดนอยู่โดนอยู่แล้วผมไม่มี mana กลับโดนเลยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเอาว่ะแล้วถ้ามีมังกรด้วยนะ
Dragon has been defeated.
เพื่อนเพื่อนมันอยู่นี่
โจมตี
แล้วผมไม่มี mana ไง
คีรา ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ล็อกไปดีครับ โอเค
You have defeated an enemy.
<laughs> ฮิวขึ้นมาดี
เจ้าจะไม่มีวันรู้ว่าคิดอะไรอยู่
แล้วใครได้มังกรเหรอเขาได้มังกรนี่หว่า
<laughs> จงทำให้ตัวเองอยู่ในอันตรายเพื่อจะได้ตื่นตัวอยู่เสมอ
เอาว่ะมาเล่นอีกแล้วว่ะ คีล่ามาอย่างเงี้ยซวยปะเนี่ย ล็อก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาดิครับ มันจะตาย สวย มันไม่ตาย โอ้ยเอาชาร์จ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กลับไปรับ wave เลยครับรออะไร
หนีพ้นเส้นใยที่ข้าถักทอไว้ได้
โอเคยังไม่เสียนะ
ช่วยดู โมเรน
เฮ้ย ขโมยคลิปผมเฉยเลย
ช่วยดู โมเรน
มูเลนมันห้าวจัดเลยอะตัวเดียวน่ะ โดนฟาดแล้วโดน sniper อีก
An ally has been defeated.
อะไรครับนี่อะไรจะเล่นห้าวขนาดนั้นวะ ulti พร้อมนะ บอกเพื่อนเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาได้ป้อมนะ
Your team has destroyed a tower.
สวย ครับ ต้องฟิกว่ะจังหวะไม่ดีอะโดนซุ่มอ่ะ โอเคดีที่ยังไม่เสียใครนะ
อเลสเตอร์
ล็อก โอเคทำได้เท่านี้นะสวยเพื่อน
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
ไม่อยากจะเชื่อ
術式反転。
เฮ้ยมันมามันมามันมา หมุนเลน ผมยังมีโอฟนะ สตัน สวยเพื่อน
An enemy has been defeated.
อันติเก้าวิว่ะ มวยเหรอ มาโซนเลยนะ โอเค ล็อก
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหแลกไปดิ โอเค
Shut down.
แล้วผมโดนชัตดาวน์ เฮ้ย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  สวยเพื่อน โอ้โห เซเนียล ชุบชีวิตว่ะตานี้
Nice assist.
เฮ้ยโมเลน solo queue
ช่วยดู โมเรน
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเอาจัดอ่ะ อะไร solo queue ว่ะ
Your team has destroyed a tower.
ได้ป้อมกลาง น่าจะไม่ไหวนะโมเลน
ช่วยดู โมเรน
เฮ้ยไหวด้วย
ขอให้
โดนล็อกก็ขีด
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ล็อกเพื่อน
You have defeated an enemy.
สวย โอ้หลบ sniper แบบ <laughs> เกือบอ่ะ
術式反転。
เฉียดหูไปนิดเดียว
赤。
มาชิ้นต่อไปผมขึ้นเป็น Boomstick เลยนะเน้นแรงไปเลยทุกคน
จงเป็นส่วนหนึ่งกับความว่างเปล่าซะ
มาเลยครับมาเลยครับผมไม่มีฟิกแต่มี ulti ล็อก เพื่อนมันมามันมา
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
สตันโอ เคสวย อ้าวแล้วผมได้คิวเหรอ
You have defeated an enemy.
ช่วยดู โมเรน
หมูเลนแม่งเล่นคนเดียวเลยอ่ะ
ช่วยดู
ตึงนะตัวนี้ตัวนี้เป็นงานเลย
โมเรน
โชคอยู่ข้าง
คือเขาเล่นดีอ่ะมูเลนอ่ะ แต่เราเล่นดีกว่า <laughs> เอาละเอาบ้านไหมเนี่ยเออมันมา ว้าว มาครับลุยกันต่อนะ ล็อกแล้วล็อกใครไม่รู้ เอ๊ะแล้วมันไม่ตาย ล็อกไข่ได้วะนะเมื่อกี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาจ้าสู้เมนไม่ได้หรอ
An ally has been
เรียบร้อยครับ
โอเมน
defeated.
เลือดเหลือน้อยแล้ว
แล้วเพื่อนแม่งตามสุดเหรอ
จะได้ตื่นตัวอยู่
โอเคพอแล้วเพื่อนพอแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จงอย่ากระพริบ
Your tower has been destroyed.
เคได้บูมมาแล้วนะ อืมมันมาเล่นผมแล้วว่าตอนนี้มันอยากได้ป้อมกลางอะดิ โดนนะอยู่ในพุ่มนะซาดิสอะ เพื่อน
Ultimate!
อย่าอย่า
ช่วยดู
นี่ไง
An enemy has been defeated.
สวยครับ โอ้มูเลนผักสวยจัดเลยอะ แต่เลือดผมโลเลยเพื่อน
Nice assisting.
เฮ้ยมูเลน อ๋อเจ็บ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 โอ้มันรวบผม
You have been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอ้
An ally has been defeated.
มัน อันนี้หลงว่ะ
เจ๋งแจ๋ว
ผมนึกว่ามันจะรวบมูเลนนะมันรวบผมเฉย เติงพีโอเมน นะฮะอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวตายเลยเหรอ
Onslaught.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
<laughs> อะไรก็ได้พี่มวย
Holy Dragon has been defeated.
โอเคแสดงว่าคีร่าอยู่ซ้าย มันมามันมามันมา อ่าไม่ไม่ได้คีร่าหายว่ะคีร่ามาละ อุ้ย ไม่ได้อยู่ไม่ได้ละผมยืนไม่ได้ มันเลงอยู่ ทำจังหวะให้เพื่อนไหม อุ้ย sniper ยังไงเว้ย โอเคกลับดีกว่า ไม่ประมาทนะ
Your team has destroyed a tower.
โอเคเล่นกันไหม เฮ้ยมันเล่นแล้วมันเล่นแล้ว
An enemy has been defeated.
ล็อกเพื่อน สวย
Bloodbath. Shut down.
โอเคมาลุยกันต่อลุยกันต่อ
ไม่มี
แลกไป
รู้ว่าคิดอะไรอยู่
มูเลนมันห้าวจัดดูดิ เฮ้ยคีล่า ยายาผมมี ulti อุ้ย
Destroyed a tower.
ผมได้เจ้าเกาะมาแล้วนะ เฮ้ยมูเลน ผมต้องดู carry ว่ะ ล็อกคีล่าว่ะสวย
You have defeated an enemy.
มาดิมาดิ มาต้องโซนให้เพื่อนนะ ไม่เอาตรงนี้เหรอเพื่อน มาดิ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  โอเคหาจาโซนมาให้นะ อุ้ย
ไม่มีใครหนีพ้นเส้นใยที่ขาด
ใครก็ได้ สวยเพื่อน
An enemy has been defeated.
สวย เฮ้ย
Ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
มา อันติห้าวิ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
อืม flicker ยี่สิบวิว่ะ
赤。
<laughs> ขวางทาง เดือด
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มันมาแน่ มันมาแน่ทุกคน
ขอให้
โอเค มันไม่มา อ้าว หลงวะเนี่ย ตัวเดียววะเนี่ย ล็อกแล้ว ล็อกแล้ว สวยเพื่อน
Enemy has been defeated.
ตัวเดียว
An enemy has been defeated.
สวย จบได้ไหม
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อันตีสี่วิ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
อืม แล้วผมปล่อยกลางนะตอนนี้ มารอจังหวะดีๆ คีล่าก็ได้มา
Enemy
ล็อกแล้ว สวย สตาร์ทสวย โอเค
An enemy has been defeated.
จบจบจบ เรียบร้อย
Victory!
โอเค แน่นอนนะต้อง เอ็ม วี พี แน่นอน ทำเกมอย่างนี้
จงยอม
โอเคครับ สกอร์รวม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า นะทุกคน สกอร์เรา หก สอง สิบ นะ ไอเทมก็ประมาณนี้ทุกคน แล้วก็ damage เราทำไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เปอร์เลยนะ แล้วก็ teamfight เจ็ดสิบหก เปอร์ เข้าทุก fight เลยนะ รับ damage สิบสาม เปอร์นะทุกคน ก็เป็นไงบ้างครับกับเซตไอเทม full damage นะครับ เพื่อเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ